วันนี้เป็นวันที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วนะครับที่ผมใช้ชีวิตแบบสู้ไปวันต่อวัน ถามว่า คิดถึงคนในอดีตไหม โคตรคิดถึงครับ แล้วถ้าถามผมว่ายังรักอยู่ไหม ตลอดไปอะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันเป็นไปไม่ได้แล้วครับเพราะว่า เรื่องราวมันจบไปแล้ว แต่ก็ทำได้แค่คิดถึงคิดถึงเขาในพื้นที่ของผมพื้นที่เล็กๆแล้วผมไปอ่านคอมเมนต์มา ผมเห็นหลายๆคนนะครับที่บอกว่าลืมแฟนเก่าไม่ได้ยังคิดถึงอยู่ ยังคิดถึงอยู่ก็คิดถึงไปครับคิดถึงได้แต่ เราอย่าไปวุ่นวายกับเขาเท่านั้นเองเราก็คิดถึงเขา เพราะมันได้แค่นั้นแหละครับเราทำได้แค่นั้นจริงๆเราไม่สามารถ กลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วกับเวลาที่มันผ่านเลยมาครับ เพราะว่าผมเชื่อแหละครับว่าทุกคนน่ะ พยายามอย่างเต็มที่แล้วแหละ ก่อนที่ทุกคนน่ะ จะจบความสัมพันธ์นั้นๆไปของแต่ละคู่ ก็ คิดถึงก็อย่าฝืนครับคิดถึงก็คิดถึงแม่งไปเถอะ มันเท่านั้นจริงๆถ้าเราคิดถึงเขาแล้วเราฝืนตัวเองห้ามใจตัวเองอ่ะเราอาจจะยิ่งทรมานครับ วันนี้ผมก็อยากจะบอกแค่นี้แหละครับ